ฮ่า สวัสดีครับพี่ฮอนครับอื้อหือ ต้องขอโทษด้วยครับที่งานแต่งพี่เนี่ยผมไม่ได้ไปนะฮะแต่ว่าก็รับปากแล้วว่าจะไปตอนแรกเนี่ยนะครับ โอ้รู้สึกผิดมากๆเลยว่าเป็นพี่ชายที่ สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเล่นบาสมาด้วยกัน แล้วก็ เออโตมาก็มีโอกาสได้ เล่นบาสกันเด็กพูดง่ายๆว่าบาสเกตบอลก็ เราคลุกคลีกันมาด้วยกันเด็กเนาะแล้วก็ ยินดีกับพี่ฮอน เหรอ <laughs> ถึงวันนี้ตัวไม่ได้จะมานะครับ แต่ว่าก็ส่ง เป็น ไฟล์วิดีโอมาหาพี่ฮอนแทนแล้วกัน พี่ฮอนจะเปิดในงานก็ได้ หรือว่าจะเออเก็บไว้ดูคนเดียวกับภรรยาพี่ฮอนก็ได้ ในงานวันแต่งงานถือว่าเป็นของขวัญที่ผมทำให้แล้วกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ฮอนนะ ยังมีผองเพื่อนผมมาอีกหลายคนเลยมาร่วมอวยพรพี่ฮอน แล้วก็ พี่ฮอนก็อาจจะรู้จักบ้าง ไม่รู้จักบ้าง นะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าวันนี้มีใครมาอวยพรบ้างเนาะ ไป
สวัสดีครับพี่ฮอน เอ่อผมเป็นเป็นน้องที่สองเป็น วี เจ ที่ True Music เหมือนกันนะ ก็พี่สองเขาบอกว่าให้อวยพร วันแต่งงานของพี่ฮอนนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆละกันนะฮะ ก็ใช้ชีวิตคู่อย่างเอ่อ อย่างมีความสุขสนุกสนานร่าเริง
นี่
<laughs> ไม่รู้พูดอะไรแล้วอ่ะพี่ไม่รู้จักผมอ่ะเออแต่ผมรู้จักพี่นะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับพี่ฮอน ก็ จะแต่งงานแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ กับสามีแล้วก็มีลูกออกมาหลาย ๆ คนนะครับ ทันใช้ แล้วก็จะได้มี เงินเยอะๆ <laughs> เอ้ยเอาใหม่ดิ สวัสดีครับพี่ฮอน
ไป
ก็ได้ข่าวว่าจะแต่งงานแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จักพี่หรอกพอดีพี่สองเขาให้มาอวยพร ก็ ขอให้มีความสุขนะครับในชีวิตแต่งงานนะครับ ก็มีลูกเยอะๆนะครับ มีความสุขครับร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะ
สวัสดีครับคุณฮอนครับเออผมไม่รู้จักคุณฮอนนะครับ แต่ผมแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมเป็นโปรดิวเซอร์รายการอยู่ที่ True Music นะครับ เป็น รายการของที่สองจัดนะครับ ก็ วันแต่งงานก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ผมจะรู้จักแต่ผมก็ยินดีด้วยจริงๆครับสำหรับคนแต่งงานผมถือว่าโชคดีมากครับ คุณเลือกถูกคนแล้วครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับพี่ฮอน ขอให้โชคดีมีความสุขในวันแต่งงานนะครับ ขอให้มีความสุขกับคู่รักมากๆนะครับผมครับ
ครับผม ไป
อะไรล่ะ
ไป
ค่ะก็เอ่อขออวยพรนะคะให้กับน้องฮอนนะคะ ก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เอ่อคู่กันนะคะ ตลอด นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่นะคะ สวยค่ะ ขอให้น้องฮอนนะคะ มีความสุข happy นะคะ happy happy มากๆนะคะ ปีหน้าก็ยิ่งสวยปีต่อไปสวยสวยสวยระดับความสวยสวยเพิ่มขึ้นขึ้นไปนะคะ ขอให้มีความสุขในวันเกิดวันนี้ Happy Birthday
ไม่วันเกิดพี่วันแต่งงาน ไป
สำหรับวันนี้เป็นวันแต่งงานของน้องน้องอะไรนะคะ
น้องฮอนครับ
น้องฮอนนะคะ ขอให้น้องฮอนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ happy นะคะ ขอให้มีความสำเร็จขอให้เสร็จพร้อม ๆ กันนะคะ ขอให้แบบว่าอยู่กันหวานชื่น มีความสุข มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ ขอให้เป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งปีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักและหน้าที่การงาน ขอบคุณค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างล่ะพี่ฮอนสำหรับคำอวยพรนะของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมแค่บางส่วนเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ยังมีอีกหลายคนเลยทีเดียว ที่ผมเนี่ยไปตามถ่ายมาให้เพื่อมาอวยพรพี่ฮอนก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่รับรองว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอ่ะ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 เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะพี่ฮอนนะไป
ขอให้มีความสุขมากเว้ยชีวิตคู่ระวังเผาด้านนะคานกราบเมียอะไรเงี้ย นี่ข่าวว่าตอนเย็นๆนี่คือแบบว่าต้องซื้อพวงมาลัยซื้ออะไรไปไหว้เมียทุกวันเดี๋ยวมึงอะฮะ เออกันนี่แหละให้น้องมันเออ
ครับผมก็ขอให้พี่นี่มีลูกเยอะๆมีหลานเต็มเมืองเลยนะแล้วก็มีสาวๆระวังไอ้ยักษ์ด้วยนะครับ
ครับผม
ว่าทำไมวะ
Happy Birthday แล้วกันนะครับ
เฮ้ยแต่งงาน
อ๋อ เออขอให้ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเย็ดนะฮะ
ยอดเพชร
เอาเพชรเออมีความสุขมากๆนะครับก็พบกัน ชีวิตคู่เนี่ยมีอะไรกระทบกระทั่งกันก็ อย่าใช้อารมณ์นะฮะใช้อาวุธ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับคุณฮอนครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่แต่งงานใหม่ๆ ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีมีลูกหลานเยอะๆด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อครับผมบอสนะครับก็สำหรับวันแต่งงานวันนี้นะฮะก็ขอให้ฮอนนะครับรวมถึงเจ้าสาวด้วยก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันไปเลยทีเดียวนะครับมีความสุขกับชีวิตคู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
น้องฮอนครับทราบว่าจะแต่งงานนะครับวันนี้ก็ถึงวันแต่งงานเรียบร้อยก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งงานไปแล้วและจะรู้จริงๆนะครับว่าชีวิตหลังแต่งงานนั้นมีความสุขจริงๆครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
บาย
สวัสดีครับอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับฮอนด้วยนะครับ ที่จะได้แต่งงานสักที <laughs> คือไม่ได้เจอไม่เคยรู้จักแต่ว่าก็ยินดีด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
เอ้ยขอบคุณครับ ไปพี่
ขอให้น้องฮอนนะฮะมีความสุขในชีวิตสมรสนะฮะคนหน้าตาดีอย่างนี้แต่งงานเอาเมียกันไปหมดแล้วแล้วจะเหลืออะไรให้คนอย่างพี่ล่ะฮะยังไงก็ขอให้ครองรักกันยืนยาวนานมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะฮะ
นี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ฮอนครับ ผมคิวทิติพันธ์นะครับ เป็นน้องของสองจองฮีทายาทคนล่าสุดของแมนจูครับ ผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่วันนี้พี่ฮอนนะฮะเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วนะครับ จะเข้าพิธีมงคลสมรสนะครับ ก็ขอให้รักกันยืนยาวนะครับ รักกันเหมือนกิ่งทองใบหยกนะครับเออต้นกระบองเพชรนะฮะถ้าเกิดคิดถึงหนังรักดีๆสักเรื่องหนึ่งผมอยากให้พี่ฮอนไปดูเรื่อง Sex and Zen ครับ วันนี้ขอให้พี่ฮอนมีความสุขมากๆครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ไป
ก็สวัสดีนะครับพี่ฮอนครับ พี่เป็นใครเลยครับ ผมผมไม่รู้จริงๆครับ แต่ไงก็อุ๊ยแต่งงานแล้วใช่ไหมโอ้โหมันถือเป็นความสำเร็จของผู้ชายคนหนึ่งเลยนะฮะ ผมยินดีด้วยผมขออวยพรอย่างเดียวแล้วกัน อันนี้จริงใจมากๆฮะไหนๆก็ชื่อฮอนขอให้อมให้สนุกนะครับพี่ครับ อย่ากด
สวัสดีค่ะพี่ฮอนนะคะ แล้วก็คู่รักของพี่ฮอนด้วยนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะที่สละโสดแล้วใช่ไหมพี่สองร้องไห้เลยไม่รู้เสียดายอะไรนะคะ แต่ว่าขอให้ happy happy มากๆนะคะ รักกันนานๆแล้วกันเนาะแล้วก็ก็อะไรดีอ่ะพี่สองเขาดีใจด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่ฮอนครับผมเค้กนะครับผมก็เป็น วี เจ อยู่กับพี่สองนั่นเองนะครับผมก็ขอให้พี่ฮอนเนี่ยนะครับผมมีความสุขกับการแต่งงานในครั้งนี้มากๆเลยนะครับขอให้ครองรักกันไปนานๆนะครับขอให้อยู่กันจนแก่เฒ่าเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ไป
สวัสดีค่ะพี่ฮอนค่ะก็เนื่องในโอกาสที่พี่ฮอนจะสละโสดนะคะทิชาซึ่งเป็นรุ่นน้องพี่สองนะคะทำงานที่เดียวกันไม่ใช่แฟนนะคะ
เป็นแฟนพี่เป็นเป็นแฟน
ขอให้พี่ฮอนมีความสุขกับชีวิตแต่งงานมากๆนะคะแล้วก็มีลูกหัวปีท้ายปีนะคะ สิ่งที่คิดไว้ว่าชีวิตแต่งงานมันจะออกมาเป็นยังไงขอให้สมหวังทุกประการละกันนะคะแล้วก็ครองรักกันไปนานๆมีแต่ความสุขค่ะชีวิตคู่นะคะหวังว่าจะได้แต่งงานกับเขาเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ
กับพี่สอง
Happy Wedding Day ค่ะ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวีเจโด่งจาก True Music นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะฮะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปร่วมงานจริงๆนะฮะแต่ก็อยากส่งกำลังใจดีๆฮะความรู้สึกดีๆฮะส่งถึงกับคุณฮอนด้วยนะครับวันนี้เห็นบอกว่าเป็นงานแต่งงานนะฮะครั้งแรกในชีวิตด้วยเอ๊ะมันครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ยครั้งแรกครับเป็นงานแต่งงานครั้งแรกนะฮะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะรักกันแบบตลอดไปนะฮะก็พึ่งพาซึ่งกันและกันนะอย่าลืมครับแต่งงานกันแล้วฮะขอให้ความรักช่วงโปรโมชั่นเนี่ยยังคงแบบดำเนินต่อไปเหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่รักแล้วแต่งแล้วเปลี่ยนแปลงไปหมดโปรโมชั่นนะอย่าลืมครับผู้หญิงเขาไม่ชอบความโปรโมชั่นนะฮะแต่ผู้หญิงครับชอบบริการหลังการขายนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะกับงานแต่งงานครั้งนี้ครับอ๋อวันนี้ก็อวยพรให้มีความสุขแล้วกันครับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วฮะวิเจโด่งจาก ไอ้ยา True Music เฮ้ย yeah that's right สวัสดีครับ
ก็ต้านะครับก็ขอให้พี่ฮอนมีความสุขมากๆนะครับแต่งงานแล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะครับมีชีวิตคู่ที่สุขสมหวังไม่ต้องทะเลาะกันด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับลูกก็โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ <laughs> ก็ขออวยพรให้แล้วกันนะครับก็มีความสุขแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณฮอนครับผมก็แต่งงานแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ก็ พยายาม อย่าอย่ามีครั้งที่สองประมาณครั้งแรกได้แค่นั้นพอนะครับ ก็ มีความสุขมากๆแล้วกันพอดี ผมก็อยากจะไป after party ให้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้จ้างมาไม่ได้โทรมาล็อกคิวไว้ก่อนก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวไว้งานหน้าก็ได้ครับ งานหน้างานหน้างานแต่งงานครั้งหน้าอย่าลืมโทรโทรเรียกผมนะครับ โอ้โหไม่ใช่ละเอาเป็นว่าก็ขอให้มีความสุขทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วกันนะครับรักกันนานๆให้แบบว่า
ครับผม
เหมือนในหนังเรื่อง Sex and Sense นะครับ รักกันจนแก่ขนาดนั้นเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพวกเราภูมิตอนนี้นายนะครับผมพวกเราก็นะครับดีใจด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่เอ่อพี่ฮอนนะครับผมเอ่อ
จะได้แต่งงานแล้ว
ใช่
ก็ พวกเรา ซีเรียสเป็นทางการเอาเอาธรรมดาเนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังในชีวิตคู่นะครับ แล้วก็เอ่อ อยากให้เราไปเล่นก็ได้
ครับผม
ได้เลยยินดีครับ
มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ครับผมนะฮะโอเค อ่าเรียบร้อยทุกคนแล้วล่ะนะครับ ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะอวยพรพี่ฮอนละกันนะครับว่า แต่งงานแล้วนะครับมีครอบครัวแล้วขอให้พี่ฮอนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตคู่แต่งงาน ขอให้รักกับแฟนเป็นนานๆมีครอบครัวที่ดี แล้วก็มี ชีวิตที่สดใสชีวิตครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะพี่เนาะแล้วก็ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มีคู่ครองที่ดีนะครับพี่ฮอนก็ถือว่า นะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีทีเดียวที่ได้เจ้าสาวคนนี้นะถึงแม้ผมอาจจะยังไม่เห็นหน้าเจ้าสาวก็เถอะนะครับ ก็ขอให้ทั้งพี่ฮอนและแฟนพี่ฮอนเนี่ยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีลูกที่น่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็ การใช้ชีวิตคู่เนี่ยหลังจากวันแต่งงานไปแล้วเนี่ยมันคือชีวิตจริงนะครับที่เราจะต้อง นะฮะใช้มัน เราก็ต้องก้าวไปด้วยกัน แล้วเพราะเราไม่ได้มีคนเดียวละ เราต้องมีคู่เราอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอให้พี่ฮอนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ ก็อยู่นี่แหละ เราเจอเดี๋ยวก็เล่นบาสด้วยกันนะสนุกสนานเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม แล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยเนี่ยที่ ไม่ได้มางานในวันแต่งงานแต่งงานพี่ฮอนในวันนี้ หลังจากที่รับปากไปสดิบดีเลยว่าจะมา <laughs> แต่ก็ไม่ได้มานะฮะขอโทษจริงๆ แต่ว่าก็ถือว่า คลิปวิดีโอนี้เป็นของขวัญจากผมและกันที่มอบให้พี่นะแล้วก็ผมก็ให้พี่นึกถึงว่าความลำบากผมที่ต้องแบกกล้องไปทุกๆที่ <laughs> เพื่อให้ทุกคนที่ อวยพรพี่ฮอนนะครับผมหวังว่าคงจะไม่โกรธผมที่ผมไม่มาในวันนี้นะครับผมนะฮะอ่ะมีความสุขมากๆในชีวิตคู่จาก วันนี้และตลอดไปครับขอบคุณมากครับพี่ฮอนครับ